สวัสดีจ้า วันนี้ยายหลายจะไปขายข้าวมันไก่นะคะ กล่องเท่าไหร่คุณยาย
สิบสองบาท
กล่องสิบสองบาทค่ะ นี่น่ากินไหมคะนี่
ขายบ้านนอกขายให้เด็กนักเรียน
ขายให้เด็กนักเรียนจ้ะ วันนั้นก็ทำน้ำพริก วันนี้ก็ทำข้าวมันไก่นะคะ น่าทานไหมคะเนี่ยก็พอกินเนาะพี่น้องเนาะก็หยิบไก่ใส่ ใส่น้ำจิ้ม ใส่ไก่ ใส่แตงกวาเฮ็ดให้เด็กหน่อยนักเรียนนะพี่น้อง เขากำลังสิเลิกมาบ่ายสาม มันเลอะมันเลยโต๊ะพูนมันไปว่างไว้พูนน้ำอีกอยู่พูนหากล่อง
หาทุนซื้อโต๊ะ
<laughs> น่าทานมากๆเลยได้กี่กล่องแล้วได้สิบยี่สิบกล่องแล้วโอ้ยายหลายยายนั่นก็อื่นอยู่แหวกแหวกอยู่พุ่นยายสมอนชาแนลมาถ่ายบอกว่าแม่แม่ให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้าโอ้คือใส่หลายเถอะพูนจุ่มกลุ่มเลยสิบสองบาทปิดลงได้บ่เนาะ
มันเบิดค่ะ มันกล่องหนึ่งก็บ่ได้แล้ว
มีน้ำจิ้ม มีผัก มีไก่ มีแตงกวา นะคะ เนี่ยสิบสองบาท น่าทานมาก อยู่บ้านนอกเรากินแค่นี้แหละเนาะเฮ็ดแบบ สบายสบาย เดี๋ยวไปดูยายสมอนกินอะไรนะ ลูกชิ้นบอก ตามไปพี่น้องตามไป เดี๋ยวจะเดินไปดูยายสมอนเรียกไปกินอะไร อืมอื่นมากินลูกชิ้นเพิ่นว่าพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแม่หวานมาเด้อแม่พิน
ข้างเฮือนยายสอนนี่
แม่หวานแม่พินแล้วก็แม่อะไรอีกเนาะ
ทุกคู่ทุกคนสมองสวอนเลย
แม่ติ๋ว มาทุกคนเลย เอฟ ซี ทุกคนเลยแม่ติ๋วด้วยเด้อมาเด้ออืมจะปากแห้งเด้อ่พี่น้องเส้นเข้ามา
นี น่ากินมาก
จะปากแห้งเด้อเส้นเข้ามาบ่มีตังไป เด็กที่บ้านเขาขาย ก็เลยได้เส้นมา
ดูดอกไม้ยายสอนเด้อคุณ ดอกวาสนาออกดอกงามงามไหมพี่น้อง อืม
ตอนเย็นมันจะหอมมาก ถ้ามันบาน
เขายังไม่บาน
ยังไม่บาน
ปะมากินลูกศิษย์น้ำกันบัดนี้
เด้อ ไม่หวานไม่พินมา
โอ้ยยำแรงให้ตลดหลายเนาะแลนกำคำกำคำอยู่
ยำวุ้นเส้นนะ
ดูดอกอันนี้ยายสอนมาท่านในถือแดดยังคักเลยนั่นดอกไอ้ เศรษฐีเรือนนอกเรือนในบ่เลยหยัง สร้อยเงินสร้อยทองอื่นบ่ถือซื้อพี่น้อง เขาเอื่นอีหยังเนาะยายสอนก็เอื่นบ่ถือ นี่ต้นอันนี้แหม
รวยล้นฟ้า
เออ แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองรวยล้นฟ้า
เออ เออ แค่นี้ได้จ้าเด้อบ่บ่แบมแบมให้เบิ่งเด้อจ้าฮักสุโขสุคนสมองสู่บอน
ฮะได้สี่นาทีแล้วบ่ ได้สี่นาทีแล้วบ่ก็สิเร็วแท้กัน
รักนะจุ๊บจุ๊บจวบจวบจับจ้า
ของยาย ยายยังบ่ทันถึงสี่นาทีเลยกำลังได้สี่นาทีนี่ก็สิแล้วแล้วแต่ยางมาเดี๋ยวนี้
ถ่ายข้าวมันไก่แล้วมันละเด้ แค่นี้ละ โอเคสักแรก เนาะ พี่น้องจ้า
จอไก่